เจริญพรนักศึกษาชั้นมหาอภิธรรมิกะโททุกท่าน วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นวันแรกเริ่ม ของการทำการศึกษาการเรียนการสอน ชั้นมหาอภิธรรมิกะโท ปีพุทธศักราช 2564 เป็นวันแรก เกี่ยวกับ ตำรา หลักสูตร สำหรับนักศึกษาชั้นมหาอภิธรรมิกะโทนี้ มีอยู่3คัมภีร์ด้วยกัน ก็คือ 1 คัมภีร์อายตนะยมกะ 2 คัมภีร์ธาตุยมกะ และ 3 คัมภีร์สัจจยมกะ แต่ เวลาเราทำการสอบกันจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับคัมภีร์ที่2คือคัมภีร์ธาตุยมกะนั้น ไม่ค่อยได้ถามเท่าไหร่นัก มีถามอยู่บ้าง นะอยู่บ้าง บางทีก็ไม่ถึง10คะแนนดี นะบางปีหรือบางทีก็10คะแนนเต็มๆแต่อย่างไรก็ตามสำหรับ คัมภีร์ธาตุยมกะนั้น ต้องบอกให้นักศึกษาทราบไว้ล่วงหน้า นะเป็นวันแรกวันนี้เลยว่า เราสามารถ ใช้ความรู้ ความเข้าใจ ข้อมูลที่เราศึกษาจากคัมภีร์อายตนะยมกะนี้ ไปเป็นแนวทางในการ ตอบ คำถามที่ถามเกี่ยวกับ ธาตุยมกะได้อย่างเต็ม 100% เพราะว่า ถ้าจะบอกไปแล้วเนี่ยก็คือต่างกันโดยชื่อมากกว่ากันโดยจำนวนเท่านั้นเองนะอายตนะมี12ธาตุมี18ก็ต่างกันโดยชื่อเพิ่มชื่อ นะจาก12ไปเป็น18นะไม่ใช่เรื่อง ใหญ่โตอะไรนะเราสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายๆสำหรับ คัมภีร์อายตนะยมกะ ที่อาตมาจะสอนเป็นคัมภีร์แรกวิชาแรกเนี่ย อยากให้นักศึกษา ฟังคำนี้ไว้เลยนะว่า สำหรับอายตนะ แค่เรารู้ว่า อายตนะนั้น เกิดที่ภูมิไหน ไม่เกิดที่ภูมิไหน แค่นี้เองนะ อายตนะ ไหนเกิดที่ภูมิไหนไม่เกิดที่ภูมิไหน นี่คือหลักสำคัญของ คัมภีร์อายตนะยมกะ ดังนั้นสำหรับวันแรกเริ่มของการศึกษา ออนไลน์ ชั้นมหาอาภิธรรมิกะโท64นี้ จะได้ปูพื้นฐาน ทางด้าน ภูมิ หรือโอกาสะ นะ เกี่ยวกับ อายตนะ เกี่ยวกับอายตนะ ให้นักศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้ไว้ นะ อายตนะที่เรารู้กันมาเนี่ย มีทั้งหมด12อย่าง นะมีทั้งหมด12อย่าง ก็คือจักขุ ดูสอนที่ชี้ตามด้วยนะสอนที่ชี้อาจจะเล็ก อาจจะจางๆหน่อย อายตนะ12ก็คือจักขุโสตะ คานะชิวหากายะ นะ แล้วก็รูปะ นะ สัทธะ คันธรสะโผฏฐัพพะมนะธรรมะ นะแต่ในนี้เนี่ยที่ชี้ให้เห็นเนี่ย นะมีแค่11นะข้ามไปดูด้านล่างนิดนึง อายตนะ นะ มีจำนวนทั้งสิ้น12อายตนะด้วยกัน แต่ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ใน ปวัตติวาระ ในปวัตติวาระ ท่านทรงแสดง เพียง11อย่างเท่านั้นนะ11อย่างเท่านั้น ก็คือเว้นสัทธายตนะไป ก็จะเหลือ11อย่างนะจากอายตนะ12อย่าง เว้นสัทธายตนะออกไป ก็จะเหลืออะไรบ้างนี่ เหลือจักขุโสตฆานะชิวหากายะรูปะ แล้วก็ข้ามไปคันธรสโผฏฐัพพมนะธรรมะ เหลือ11อย่างนี้ ก็แสดงว่า ในปวัตติวาระของคัมภีร์อายตนะยมกะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้แสดงถึง ไม่ได้นำ สัทธายตนะมาแสดง ในหนังสือ อายตนะยมกะที่เป็นหลักสูตรของชั้นนี้ก็จะมีระบุ เหตุผล ที่มาที่ไปถึงการที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงสัทธายตนะ ในปวัตติวาระว่า เนื่องจากว่าปวัตติวาระ เป็นวาระที่แสดงเกี่ยวกับ เป็นวาระที่แสดงเกี่ยวกับ การเกิดการดับ หรือขาเกิดขาดับ ปวัตติวาระซึ่ง นักศึกษาทุกท่านก็เคยได้เรียนได้ฟังมาแล้ว จนชินนะปวัตติวาระ ก็คือวาระ ที่กล่าวถึง การเกิด การดับ หรือขาเกิดขาดับนั่นเองนะ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็คือเมื่อปวัตติวาระหมายถึงวาระที่พูดถึงการเกิดการดับโดยเฉพาะการเกิด การเกิดก็คือปฏิสนธิ นะ ขณะปฏิสนธิเนี่ย สัทธายตนะเป็นอายตนะที่ เกิดในช่วงปฏิสนธิไม่ได้ เมื่อเกิดในช่วงปฏิสนธิไม่ได้ ก็จะไม่มีให้ดับ ดังนั้นในปฏิวาระของ คัมภีร์อายตนะยมกะที่เรา จะศึกษากันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั้นเนี่ยจึงไม่แสดงสัทธายตนะ ดังนั้นในกามภูมิ ก็จะมีอายตนะ ทั้งหมด11อายตนะดูตารางนี้นะ ตารางนี้เดี๋ยวจะมีส่งให้ถึงบ้านเลยนะ ตารางนี้ ภูมิก็จะเรียงลำดับอย่างนี้นะกามรูปอสันอรูป นะ กามรูปอสันอรูปซึ่งคำนี้เสียงนี้อาตมาจะพูดอยู่เนืองๆในแต่ละคลิปแต่ละ การเรียนการสอนของ อายตนะยมกะ เพราะว่า แต่ละอายตนะ จะโยงไปที่ภูมิตลอดนะ จำคำนี้ไว้นะแต่ละอายตนะอาตมาจะโยงไปที่ภูมิสี่ภูมินี้ตลอด ให้จำสี่ภูมินี้ไว้ นะไม่ต้องใส่ตัวเลขนะจำแค่กามรูปอสันอรูปกามรูปอสันอรูปเป็นลำดับอย่างนี้ไปนะ แล้วก็ที่เราจะต้องจำเพิ่มเติมเล็กน้อย ก็คือในกามภูมิ มีอายตนะเกิดได้11นะอายตนะ11ก็เหมือนกามภูมิ11นั่นเอง11เท่ากันเลยนะกามภูมิก็มี11อายตนะที่เกิดในกามภูมิได้ก็มี11ยกเว้นสัทธายตนะไป1ส่วนในรูปภูมิมีอายตนะเกิดได้ดูตามสอนด้วย ขวามือสุด5อายตนะด้วยกัน อายตนะที่เกิดได้ในรูปภูมิมี5อายตนะคืออะไรบ้าง คือจักขุโสตรูปมนธรรมะ รวมเป็น5อายตนะ ที่เกิดในรูปภูมิได้ ส่วนในอสัญญาสัตตภูมิมีอายตนะเกิดได้2อย่าง 2อย่างเท่านั้นนะ ก็คือรูปายตนะกับธรรมายตนะ สุดท้ายในอรูปภูมิมีอายตนะเกิดได้2อย่างเช่นกัน2อย่างคืออะไรคือมนายตนะกับธรรมายตนะ ในตารางนี้จะเขียนย่อๆไว้นะ มาดูซ้ำกันอีกทีหนึ่ง กามภูมิมีอายตนะเกิดได้11อย่าง เว้นสัทธายตนะ รูปภูมิมีอายตนะเกิดได้5อย่าง จำย่อๆว่า จักโสรูโนธรรม โนก็คือมโนนะ หรือจักโส รูนธรรมะอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะจำนะ เพียงแค่ให้รู้ได้ว่า ในรูปภูมิมีอายตนะไหนเกิดได้บ้าง นะซึ่งก็มีอยู่5อายตนะ จักขายตนะโสตายตนะรูปายตนะมนายตนะธัมมายตนะ5อย่าง ส่วนในอสัญญสัตตภูมิมีอายตนะเกิดได้เพียง2อย่างก็คือรูปายตนะกับธัมมายตนะ แล้วก็ในอรูปภูมิก็มีอายตนะเกิดได้เพียง2อย่างเช่นกันแต่คือมนายตนะกับธัมมายตนะ นะให้ดู กลับไปกลับมาอย่างนี้บ่อยๆ มาดูรายละเอียดลงลึกเข้าไปอีกนะ อันนี้จะเจาะ ไปทางอายตนะแล้ว จักโสก็คือจักขายตนะกับโสตายตนะเกิดได้ในสองภูมิก็คือในกามกับรูปนะดูตามสอนด้วย จักขายตนะกับโสตายตนะเกิดได้ในกามกับรูป ส่วน คานะชิวหากายะ คันธรสโพธพะ นะสังเกตไว้นะคานะชิวหากายะคันธรสโพธพะ6อย่าง6อย่างนี้เกิดได้เฉพาะในกามภูมิ ในภูมิอื่น คานะชิวหากายะคันธรสโพธพะเกิดไม่ได้นะ จากนั้นไปดูที่ไหนไปดูที่รูปะ รูปะ รูปะเนี่ยเกิดที่กามก็ได้เกิดที่รูปก็ได้เกิดที่อสัญก็ได้ แปลว่ารูปายตนะเกิดได้ในสามภูมิมีอะไรบ้างมีกามมีรูปมีอสัญ ส่วนมนะกับธรรมะ หรือเอามนะก่อนนะเอามนะก่อน มนะมนายตนะเกิดที่กามก็ได้ เกิดที่รูปภูมิก็ได้เกิดที่อรูปภูมิก็ได้ ส่วนอายตนะสุดท้ายคือธรรมายตนะเนี่ยเกิดได้ทุกภูมิเลย นะ ให้นักศึกษา ทำความเข้าใจ เกี่ยวกับ อายตนะที่เกิดได้ในแต่ละภูมิ นะ ทบทวนแล้วทบทวนอีกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ พยายาม นึกพยายามตั้งคำถาม แล้วก็ให้คำตอบด้วยตนเองโดยยกชื่ออายตนะต่างๆมาเพื่อความชำนาญ เพราะว่าเดี๋ยวเราเรียนจริงจัง ไปตามลำดับแต่ละคู่แต่ละคู่เนี่ยเจออายตนะ ปุ๊บเนี่ยเราต้องเห็นต้องรู้ ว่าอายตนะนี้เกิดที่ภูมิไหนไม่เกิดที่ภูมิไหนนะ จะทบทวนให้อีกรอบหนึ่ง นะ จักขายตนะกับโสตายตนะ เกิดที่กามกับรูป นะเกิดที่กามกับรูป ฆานายตนะชิวหายตนะกายายตนะคันธายตนะรสายตนะโผฏฐัพพายตนะเกิดที่กามอย่างเดียว นะ ส่วนรูปายตนะเกิดที่กามก็ได้รูปก็ได้อสันก็ได้ ส่วนมนายตนะเกิดที่กามก็ได้เกิดที่รูปก็ได้เกิดที่อรูปก็ได้ ส่วนธรรมายตนะเกิดได้ทั้งสี่ภูมิในกามก็ได้รูปก็ได้อสันก็ได้อรูปก็ได้ พยายาม ทบทวน พื้นฐานนี้กันบ่อยๆด้วยนะ แต่ว่า แม้เราจำไม่ได้นะ ว่าอายตนะไหนเกิดที่ภูมิไหนอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวเรียนไปแต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละคู่อาตมาก็จะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ จนพวกเราจำได้แบบออโต้ไปเลยนะอายุเยอะๆอย่างลุงเจ๋อ ก็จำได้ง่ายๆสบายๆนะ ให้สังเกตไว้แบบนี้ อายตนะที่เกิดได้ทุกภูมิก็คือธรรมายตนะ ดูตัวสุดท้ายของแต่ละบรรทัด ธรรมะเนี่ยคือธรรมายตนะเกิดได้ทุกภูมิเลย ส่วน มนายตนะเนี่ยเกิดได้สามภูมิก็คือที่กามก็ได้ที่รูปก็ได้ที่อรูปก็ได้ รูปายตนะก็เกิดได้ในสามภูมิเช่นเดียวกันในกามก็ได้ในรูปก็ได้ในอสันก็ได้ จักขากับโสตาเกิดได้สองภูมิคือกามกับรูป คานาชิวหากายา แล้วก็รูปาคันธาขออภัย ชิวหาคานาชิวหากายาแล้วก็คันธารสาโผฏฐพา อายตนะหกอย่างนี้เกิดได้เฉพาะในกามภูมิเท่านั้นรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยนะ อย่างที่บอกไปนะ เรานึกบ่อยๆเจอบ่อยๆได้ยินบ่อยๆเห็นบ่อยๆนะเดี๋ยวก็ จำได้ไปเองนะแมทได้แบบง่ายๆเลยนะไม่ต้องซีเรียสนะบอกแล้วนะ ไม่ต้องซีเรียส Don't serious be happy นั่นเองนะ <laughs> ถูกหรือไม่ก็ไม่ทราบนะภาษาอังกฤษ กำลังเรียนอยู่ นี่คือพื้นฐานสำหรับ อายตนะยมกะ ได้แค่นี้นี่ ถือว่าได้หมดแล้วนะ เพราะว่าอายตนะยมกะทั้งคัมภีร์เนี่ยอยู่ที่พื้นฐาน ว่าเรารู้ไหมว่าอายตนะไหนเกิดที่ภูมิไหนแค่นั้นเองนะ นอกนั้นก็เป็นเพียง โครงสร้าง ที่เกี่ยวกับการกล่าวการเขียน นะองค์ธรรม แล้วก็วิสัชนา ซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยไป ทีละขั้นทีละตอนนะไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรนัก ก็พยายาม เปิดฟังแล้วเปิดฟังอีกนะจะสรุปเป็นครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าอายตนะที่จะเรียนจะสอนกันในคัมภีร์ยมกโดยเฉพาะในปวัตติวาระ พระพุทธเจ้าแสดงกี่อย่างตอบว่า11อย่างเว้นสัทธายตนะ ใน11อย่างนั้นอายตนะที่เกิดได้ในกามภูมิมีกี่อย่างก็ทั้ง11อย่างนั้นนั่นเอง ส่วนในรูปภูมิมีอายตนะเกิดได้5อย่างคือจักขายตนะโสตายตนะรูปายตนะมนายตนะธัมมายตนะ ส่วนในอสัญญสัตตภูมิมีอายตนะเกิดได้2อย่างคือรูปายตนะกับธัมมายตนะและในอรูปภูมิ ก็มีอายตนะเกิดได้2อย่างเช่นกันคือมนายตนะกับธัมมายตนะ แล้วก็ เวลาเราเจออายตนะแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย ให้เรา นึกให้ออกว่าอายตนะนี้เกิดที่ภูมิไหน นะถ้านึกออกโอเคเลยนะมหาโทโอเคไปเลยนะ มหาโทโอเคเลยนะไม่ใช่เรื่องยากนะ ค่อยๆ ฟังไป ค่อยๆทำความเข้าใจไป นะ ดังนั้นสำหรับ ช่วงนี้ก็ เป็นการปูพื้นฐานทางด้าน อายตนะยมกะให้นักศึกษาได้เตรียมการทำความเข้าใจปูพื้นฐาน ในเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะก็ คลิปต่อไปก็จะเป็นการสอนอย่าง ลงรายละเอียดไปตามลำดับคู่นะตั้งแต่ จักขายตนะมูละ โสตายตนะมูลีเป็นต้นไปตามลำดับตามลำดับนะ ก็ขอให้นักศึกษา ได้ทบทวน นะอยู่เนืองๆก็จะจำได้เข้าใจไปเองนะ ขออนุโมทนาสาธุกับนักศึกษาทุกท่านที่ ตั้งจิตตั้งใจในการศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ไร้ทุกข์ ไร้โรคพ้นภัยมีโอกาสทำความดีตลอดไปโดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ สาธุสาธุสาธุ